เกิดแล้วนะ ผมยังเดินเลยเนี่ย คุณไม่เดินล่ะ โอ้ นี่มันวงล้อม เรียวมะ มึง เรียวมะ เฮ้ย บ้านมึงแหกอ่ะนั่นนะ ตรงนั้นน่ะ เรียวมะ เป็นอะไรวะ โอ้ shit ฉันยิงฟรีอยู่ ฉันยิงฟรีอยู่ ไอ้เหี้ย ทำไงดีเนี่ย เอ้า ไม่ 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 ไม่นะไม่ โอ้ shit <coughs> เหี้ย สำลักน้ำลาย สัตว์เอ้ย เอ้ย เรียวมะอยู่ไหนวะ มึงเป็นควยอะไรเนี่ย ฮะ เห็นหน้ากูไม่ได้เลยเนี่ยห่าเอ้ย กูสวยจนมึงต้องเข้าหาเลยเหรอฮะ กูผู้ชายนะเว้ย ถึงกูจะเล่นตัวผู้หญิงเถอะ <coughs> สำลักน้ำลายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไม่ ไม่นะไม่ โอ้ shit <coughs> เหี้ย สำลักน้ำลาย สัตว์เอ้ย เอ้ย เรียวมะอยู่ไหนวะ มึงเป็นควยอะไรเนี่ย ฮะ เห็นหน้ากูไม่ได้เลยเนี่ยห่าเอ้ย กูสวยจนมึงต้องเข้าหาเลยเหรอฮะ กูผู้ชายนะเว้ย ถึงกูจะเล่นตัวผู้หญิงเถอะ <coughs> สำลักน้ำลายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย What คุยอะไรเนี่ย